สาม เครื่องดูดฝุ่นคุณภาพดีในงบไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่ง Xiaomi Mi Vacuum Cleaner Mini เครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาที่มีน้ำหนักเพียง ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม แต่มีแรงดูดถึง หนึ่งหมื่นสามพัน พี เอ กรองด้วย เอช อี พี เอ พร้อมด้วยหัวดูดแบบ มัลติฟังก์ชัน เพื่อการทำความสะอาดอย่างล้ำลึก ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารหรือฝุ่นสะสม ก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย และใช้ได้อย่างต่อเนื่องนานถึง สามสิบ นาที จิ๋วแต่แจ๋วขนาดนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น สอง Jimmy เจ วี สิบเอ็ด เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้เหมาะมากๆสำหรับชาวภูมิแพ้ เพราะเขามีตัวกรองดักไรฝุ่นถึง สี่ ชั้น ทั้งแปรงลูกกลิ้ง ความถี่ในการหมุนสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาที และพลังในการดูดถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน พี เอ พร้อมด้วยนวัตกรรมการฆ่าเชื้อ ยู วี ระดับมืออาชีพ ที่ช่วยขจัดไรฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะไรฝุ่น ฝุ่น หรือขนสัตว์ เครื่องเดียวก็เอาอยู่ ในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สาม Xiaomi Wireless Vacuum Cleaner เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นยอดฮิตเลยสำหรับ Xiaomi เพราะมีรีวิวถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด รีวิว และเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่มีแรงดูดถึง สองหมื่น พี เอ ที่มาพร้อมหัวเปลี่ยนถึง ห้า แบบ ไม่ว่าจะเป็นซอกหลืบไหนก็จัดการได้หมด และสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องได้ถึง สี่สิบห้า นาที แถมตัวกรองยังสามารถถอดออกมาล้างได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ การชาร์จก็สามารถชาร์จได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเต้ารับ ยู เอส บี หรือ Power Bank ก็ชาร์จได้หมด ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาในราคาเพียง หกร้อยห้าสิบเก้า บาท เรียกได้ว่าคุณภาพเกินราคาจริงๆ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถจิ้มลิงก์ได้ใน description ได้เลย